Shan <laughs> เปลี่ยนก้องดิดีเลยไปหาคนอ,อื่นดิผม่ bye oh, oh. Obrigado, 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 obrigado. ให้รีแ้ตัดมือด้านไปตัดม้านไปทนายกครับ

่รักจ๋าที่รักจ๋าไปขึ้นเรอยิ่งฝนเหรอจิ๊กคาได้เสื้อใครเนี่ยน 挺好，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 挺好。